ทุกคนวันนี้ยังอยู่กับโมซาซอรัสนะครับ นี่เท่มากเลยนะครับอ้าปากนะครับ นี่ลิ้นจะใหญ่มากเลยครับนี่นะครับ กดตรงนี้ก็จะมีเสียงเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับหางก็สามารถบิดได้นะครับ เล่นได้นะครับ ทุกคนนี่กล้ามเป็นมัดๆเลยครับ นี่เท้าก็เดินได้เหมือนกันนะครับ ทุกคนนี่กดตรงนี้ก็ได้นะครับ ทุกคนนะครับ แล้วก็วางนะครับ กดตรงนี้ขึ้นนะครับ จะไม่ร้องนะครับ แล้วก็วางวางแล้วมันก็จะร้องนะครับ ทุกคนโอ้โหทุกคน ขายไปตัวหนึ่งแล้วครับทุกคนนี่ยังเหลือแค่ตัวเดียวโอ้ยน่าเสียดายมากเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ก็ยังเหลืออีกสองตัวนะครับ ทุกคนขายดีมากครับ เพราะว่าเด็กๆชอบนะครับ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะซื้อไปแบบไปไปไว้ห้องรับแขกนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ก็นะครับ ก็จะเป็นที่สกงสแกนอะไรต่างๆนะครับ ทุกทุกคน นี่กดตรงนี้ก็จะมีเสียงแล้วก็อ้าปากได้เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนตรงนี้เอาไปโชว์ที่ห้องรับแขกนี่คือคือแบบอย่างเท่เลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับ นี่ นี่ แขนก็สามารถขยับได้นะครับ โอ้มีนิ้วเหมือนคนเลยนะครับ แต่มีสี่นิ้วนะครับ ทุกคนนี่ขาใหญ่มากเลยครับ นี่ มาดูตัวนี้ดีกว่านะครับ นี่ ตัวเล็กๆนะครับ นี่น่ารักตะมุตะมิมากเลยนะครับ นี่ แขนรู้สึกว่าขยับได้นะครับ แขนนะครับ นี่ ปากก็อ้าได้นะครับ นี่ นะครับ นี่โอ้นะครับ สามารถก้มได้นะครับ ทุกคนนี่เงยหน้าก็ได้นะครับ นี่ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสแกนนะครับ เหมือน เหมือนซิมอะไรสักอย่างนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวสแกนนะครับ ตัวนี้นะครับ มีสามตัวนะครับ ตัวนี้มีตัวเดียวแล้วแหละนะครับ ทุกคนนี่ ตัวนี้ก็มีตัวเดียวตัวตัวนี้มีสามตัวนะครับ นี่ เป็นพันเดียวเหมือนนกเลยนะครับ เป็นพันเหมือนนกเลยนะครับ ทุกคนนี่นี่ มีโลโก้ของ Netflix ดูอยู่ด้วยได้อยู่ด้วยนะครับ ทุกคน <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ พูดไม่คล่องเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะครับ นี่ทุกคนนี่ อินโดแรปเตอร์นะครับ ทุกคนนี่ เบาๆนะครับ texture จะเบาๆ แล้วก็จะแน่นๆนะครับ ทุกคนนี่ มือก็สามารถขยับได้นะครับ ทุกคนขาก็สามารถขยับได้นะครับ นี่ โอ้ตรงนี้มีมีลายเหมือนงูเลยครับ ทุกคนนี่ตรงท้องนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่สกงสแกนอะไรต่างๆ นะครับ ทุกคนนี่ มีสองตัวนะครับ นี่ตัวนี้ <laughs> นี่ โอ้หันมาหันมาเจอตัวนี้นะครับ นี่ สีเขียวน่ารักมากเลยนะครับ อ้าปากได้นะครับ ทุกคนนี่ตรงนี้นะครับ อ้าปากได้ นี่ ตัวนี้ก็จะมีแผงข้างหลังนะครับ เหมือนอินโดเลยครับนะครับ เหมือนอินโดแรปเตอร์เลยนะครับ ทุกคนนี่ นี่ มีสองตัวเหมือนกันนะครับ นี่คอลเลกชันนี้นะครับ นี่ นี่อ้าปากได้นะครับ นี่อ้าปากกว้างมากเลยครับ ทุกคนนี่ นี่ตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ นี่นะครับกดตรงนี้ก็จะอ้าปากได้นะครับ ทุกคนนี่น่ารักมากเลยนะครับ นี่ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ กดตรงนี้ก็จะ ก็จะตอดหัวได้นะครับ นี่นะครับ นี่สัตว์ประหลาดใต้น้ำใต้ทะเลนะครับ ทุกคนนี่ กดตรงนี้ก็จะอ้าปากได้เหมือนกันนะครับ ตอดหัวได้ด้วยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ตัวนี้เหมือนเสือเขี้ยวดาบเลยครับ ทุกคนนี่เหมือนเสือเขี้ยวดาบเลยนะครับ กดตรงหางก็จะแบบเงียบๆๆนะครับ texture จะเป็นแน่นๆนะครับ ทุกคนนะครับนี่นะครับ เป็นพลาสติกแบบแน่นๆนะครับ ทุกคนนี่นะครับ นี่จะเป็นไดโนเสาร์อีกพันหนึ่งนะครับ นี่ ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ นี่ อ่านได้แต่ไททันนะครับ นี่ นี่นะครับ กดตกหางเบาๆนะครับ ทุกคนนี่ ก็จะอ้าปากได้นะครับ นี่อย่างเท่นะครับ นี่พันธุ์เล็กก็มีนะครับ นี่สำหรับคนที่งบน้อยนะครับ นี่ ตัวนี้ เหมือนวูเวอรีนเลยนะครับ ทุกคนมีกรงเล็บเหมือนวูเวอรีนด้วยนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบไอ้นี่เนาะหัวจะเป็นเหมือนกับปะเลยนะครับ นี่นี่สีส้มมาเลยนะครับ ทุกคน อย่างเท่นะครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็นพันธุ์กินพืชนะครับ นี่กดตรงนี้ก็จะอ้าปากนะครับ ทุกคนนี่นะครับ เสียงดังมากเลยครับนี่ ตรงนี้หางก็จะสามารถสามารถส่ายได้นะครับ ทุกคนตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับ ทุกคนนี่กดตรงปีกนะครับ มันก็จะบินได้กระพือได้นะครับ ทุกคนนี่นี่ไม่รู้ว่าอันนี้อ่านว่าอะไรนะครับ นี่ ทุกคนรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ นี่ว่าชื่ออะไรนะครับ ทุกคนนี่นี่ตัวนี้อย่างเท่นะครับ นี่ เหมือนนกเลยนะครับ ทุกคนตัวนี้ นี่ ข้างหลังก็จะมีเจ้าเจ้าบลูนะครับ ตัวนี้นะนะครับ เจ้าบลูนะครับตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับ นี่ กดตรงนี้ก็จะอ้าปากเงียบเงียบเงียบนะครับ ทุกคน เท่มากเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ standby ไว้ทีละสองตัวนะครับ ทุกคนนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ตัวนี้เหลือตัวเดียวนะครับ ทุกคน นี่ นี่ยูท่านะครับยูท่าแรปเตอร์นะครับ ทุกคนนี่เหลือตัวเดียวแล้วนะครับ ทุกคนนี่เสียงร้องดังมากเลยครับ <laughs> นี่ก็จะมีสามตัวนะครับ ตัวนี้นะครับสามตัวสำหรับตัวนี้นะครับ มีเขาเหมือนกระทิงเหมือนวัวบ้านเราเลยนะครับ นี่จะงอยปากเหมือนนกนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสีสีน้ำเงินนะครับ ทุกคนนี่นะครับเท่มากเลยเหมือนวัวบ้านเราเลยนะครับ นี่ มาโซนนี้ดีกว่านะครับ นี่ นี่เป็นงูนะครับ นี่เขาเขียนแบบเขาเขียนไว้ว่าเป็น ยู เอส บี นะครับ น่าจะใส่ ยู เอส บี นะครับ อืมใส่ถ่านใส่อะไรได้นะครับ ชาร์จแบตได้นะครับนี่โซนนี้ก็จะเป็นโซนยุโรปนะครับ ทุกคนก็จะมีกวางมูสหรือเปล่า ก็จะมีกวางมีหมานะครับหมาป่าหมี สีน้ำตาลนะครับ นี่ออสเตรเลียนะครับ นี่ออสเตรเลียก็มี หมีโคอาล่านะครับจิงโจ้แกะนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ตุ่นปักเป็ดนะครับ แล้วก็กิ้งก่านกอีมูนะครับ แล้วก็นกกีวีเฮ้ยไม่ใช่นกกีวีนกกีวีเนาะเออถูกต้องแล้วครับ ขอโทษนะครับ ทุกคน นี่นะครับไดโนนี่ไดโนนะครับนี่ จะอยู่ทั่วโลกเลยนะครับ นี่เห็นลูกโลกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ก็จะมีพันธุ์กินพืชพันธุ์ล่าเนื้อพันธุ์อะไรต่างๆนะครับ นี่ นะครับ นี่ อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ยุโรปเหมือนกันนะครับจะแต่จะเป็น อีกแบบหนึ่งนะครับ ทุกคนนี่ก็จะมีนกนะครับ นกน้ำไก่นี่ครับ ลูกไก่อะไรประมาณนี้มีม้านะครับสองตัว นะครับ นี่ ตัวนี้ก็โซนออสเตรเลียเหมือนกันนะครับ นี่ ส่วนตัวนี้นะครับ ทุกคนนี่ ก็จะมี aardvark นะครับ หรือว่าตัวกินมดนะครับ นี่ก็ มีจระเข้นะครับ ในโซนนี้จะเป็น South Africa นะครับ ทุกคนนี่ เสือดาวนะครับ นี่หมาแล้วก็ นกนกกระจอกเทศนะครับ แล้วก็ลิงนะครับ ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรนะครับ นี่ นะครับ แถบนี้ก็จะเป็นเซตบล็อกนะครับจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทุกคนนี่ ตัวนี้นะครับนี่โอ้นี่ จะมีบีเวอร์นะครับ นี่ แล้วก็มี อะไรอ่ะมีกวาง หมาแล้วก็ไอ้นี่นะ meerkat นะครับ นี่แล้วก็นากน้ำแล้วก็ลิงนะครับ ทุกคนนี่จะเป็นเซตบล็อกเหมือนกันนะครับ นี่ Animal นะครับ World Animal นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะกล่องอะไรเอ่ยนะครับ นี่แกะไม่ได้นะครับ นี่โอ้นะครับ buffalo บ้านเรานะครับควายเอเชียนะครับ นี่บ้านเรานะครับ นี่ตัวนี้ น่าจะใส่ถ่านเดินได้นะครับ นี่โอ้ ตัวนี้จะเป็นแมลงแมลงนะครับ นี่น่าจะเป็น แมลงมุมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวัฏจักรของเขานะครับ นี่ก็เป็นไข่ไข่ออกมาก็ ไข่ออกอยู่นี่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็จะเป็น นี่นะครับ จะเป็นลูกน้อยแล้วครับจะเป็นตัวใหญ่ๆนะครับ ทุกคนนี่ โอ้โห เสือโคร่งนะครับ ทุกคนนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ เยอะมากนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นม้านะครับม้าลายนะครับทุกคน นี่ครับนี่โลกของแมลงนะครับนี่แมลงเต่าทองนะครับนี่ แล้วก็หนอนต่างๆนะครับ นี่ต้นมงต้นไม้นี่โอ้โหนี่ มังกรนะครับ นก น่า น่าจะเป็นนก นกบ้านเรานะครับ นกกระจอกบ้านเรานะครับ ทุกคนนี่เยอะมากเลยครับนี่ห้อยตามนี้นะครับ นี่ กระตงกระต่ายนี่เยอะมากนะครับ ทุกคนนี่โอ้โหเสือดาวอยู่ในกล่องนี้เต็มเลยนะครับ นี่ จะมีแต่เสือดาวนะครับส่วนนี้นะครับนี่นะครับนี่เยอะมากนะครับ ของเล่นนะครับ เยอะมาก เยอะมากๆเลยครับ ทุกคนของเล่น นี่ส่วนนี้ก็จะเป็น รถนะครับรถเกตรถอะไรนะครับรถเครนรถอะไรต่างๆนะครับ ที่ทุกคนนี่ นี่ครับรถโม่ปูนรถขนปูนนะครับรถ เทดินนะครับรถปรับหน้าดินนะครับ มีหมดนะครับ ทุกคนส่วนนี้นะครับ